ขอเจริญพรกับ ขอกราบถวายความเคารพพระนิสิตนักศึกษา พระมหาเถระพระเถระอนุเถระทุกรูป แล้วก็เจริญพรอาจารย์ประจำวิชาผู้บรรยาย อาจารย์บุรินทร์ รุจจนพันธุ์ กระผมอาตมาภาพพระถวัตทีปะวังโส ปัจจุบันนี้เรียนอยู่ชั้นปีที่ 4 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตแพร่ห้องเรียนวัดบุญยววิหาร ซึ่งวันนี้อาตมาภาพจะมา นำเสนอ เรื่องของการผลิตสื่อการสอน ในเรื่องของการเขียนกลอนธรรมะ ซึ่งสื่อการสอนนี้ก็อยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ เรื่องของภาษาไทย กลอนนั้นก็คือบทประพันธ์ หรือกระบวนการการถ่ายทอดข้อคิด คติเตือนใจ โดยเน้นที่ความสัมผัส คล้องจองการของตัวอักษร เพื่อให้เกิดความเพลิดเพลิน กลอนนั้นก็มีอยู่ด้วยกันหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลอน8หรือกลอน4เป็นต้น กลอนธรรมะนั้นเป็นการเขียนกลอนโดยเน้นที่การแฝงบทธรรมะลงไปเพื่อเป็น ข้อคิดคติเตือนใจหรือเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้อ่านและแฝงคำสอนในพระพุทธศาสนาลงไป ให้ผู้อ่านได้ตระหนักว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ และอะไรควรประพฤติอะไรไม่ควรประพฤติเป็นต้น ดังเช่นกลอนในธรรมะในบทนี้นะครับ เช่นว่า <coughs> ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เหลือเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้แต่ร่างตนเขาก็เอาไปเผาไฟ <coughs> ซึ่งอธิบายว่า ลาภยศสรรเสริญ หรือทรัพย์สินเงินทองนั้น ไม่สามารถเอาไปได้เวลาที่เราจากโลกนี้ไปแล้ว แม้แต่ร่างของเราเขาก็ยังเอาไปเผาไฟเป็นต้น ทั้งหมดนี้ก็คือสื่อการสอนที่อาตมาภาพนำเสนอ ซึ่งกระบวนการสอนในลักษณะนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ขึ้นไป โดยกระบวนการสอนคือการนำนักเรียน มาที่วัดใดวัดหนึ่ง แล้วให้ดูบทกลอนธรรมะต่างๆในวัดเป็นตัวอย่าง แล้วให้ไปปฏิบัติโดยมีครูผู้สอนเป็นผู้คอยแนะนำชี้แจงอธิบายข้อความที่อยู่ในบทกลอนธรรมะนั้น ว่ามีความหมายอย่างไรบ้างเป็นต้น ก็ขอเจริญพรครับ